สบายดีสบายดีพี่น้องมาพบกับสองสลด์บรรดาสุนหนึ่ยเด็เนาะพี่น้องมือนีนะาไม่ใช่ปอสิผ่านทุกคนมาเห็นก่อยปลานิ่นนงเนาะวัอนี้นะสะลด์แป้นเสือปลาแน่ตลาดเป็นสองเนาะพี่น้องก็จะเอาขายปลามาคุณอยากกินก่อยปลานะ่ยสิเพื่อนสไลด์ก็ได้ไปซื้อมาหายเนาะโลนนึงฮะมีมีสองตัวสองตัวตวโลซื้อมาี สองตัวโลนะพี่น้องมันมีตัวน้อยนะมันบมีตัวไงตัวหนาปีสามเดียดให้น้องค่ะตัวหนาอันนี้ก้อยมันมีหมดแดงสมนะแม่แม่แม่แก้ได้ง่ายนะอันนี้ซื้อแน่ตลาดบนซ์ซอกก็เจ้าบริขวดหายเนาะเอามาขวายกุ๊กเก็ดมันออกกะนี่อันหมดแดงสมแดงคักาส้็พี่น้อง้ก็มี ก็จะบ่มมาหล่อคายหน่อยจุ้งชวินใจเย็ยนได้ไหมมันลูกไกน่นะพี่น้องว่าแต่เฮตุกินหนึ่งเขามันก็มาสอแล้วได้ต่อหน,น้าแทงค้ามึงลูกหายเหยียบไปได้เลยมันเห็นอ่าสอคเก็ตกันนะพี่น้องมา,มายังสดๆเด้อป่าน เดวเดาเดีเดเดอยู่นี่ีิดเดาเดาลงจมหน้าลงดีแบบมาดีนั่ได้ลงเลยมาขว่เองนาพี่น้องเได้บรีกินก้อยปลานินโบไปหาใบหมากกองมาเลโบ พี่น้องหน่อยวะมีบ่ยาวะนี่เพื่อนยากองเพื่อนยากองบ่มีกินอันกอยปลามีใบมะกอกก๋อเด้อพี่น้องจังแซ่บพอมีมดแดงสมกรใส่มดแดงสมไปนำเด้อพี่น้องเออใบม้อยผ่านก็ได้ไปแล้วเใช่ไม่ยากคุณ แม่ไม่มีเพีน่นาคขูจ้ะนะใหายานไกลต่วอนะยู่เตียง,ยงจกกนะขูน่ะแล้วเนื้อมาแล้วก็มาซอยตอนนี้น้อยนะพี่น้องแล้วก็บีบมัหนาเาใส่ส่วนกมวนะมันนะตุบ ก็พูนะพี่น้องตุ่มสดนี่ขี้ข่า เตะปอกได้เห็ดสแลวัฒนัทได้ผวกแบบนี้นะพี่น้องเห็ดบุเป็นเด้อเห็ดพวกอันบุเป็นตัวอย่างเบิ่งอ้าวข้าเป็นก็คือสีบลสแอบดอกพี่น้องเห็นมันก็คือพวกต่ำพวกพ้าดัะพ่อได้แต่ว่าบุปานได้เด้อต่ำนะธนัทผู้ เล่นๆน้องเล่นไห้แมานี่เซฟพอร์คเห็ดเลยพักพอน้อมเี่บเคยไปคูดเขียพี่น้องบ่ามือไปไปคูมือรลายมันสิดับขนาดถ้าไปเธอเดียวมันยังดับเ c อฟซีว่าไปลา่าคนดับแต่แท้ไปล้ไปเป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่มด้พี่น้องจังมวนาะมันแหงเนี่ยเดพี่น้องมันแบบบ่คอยมีลาย เอาไปเฮาก็ไปหาแต่บอลเก่ามันกัดเบิร์ตไปนำนเนาะ <c oughs> นี่เหยบเราไอ้พี่น้องพี่น้องหลังเสียที่บ่มีหมดดุดแตงสมพี่น้องแล้เดี๋ยวไปหาเบิร์นหน้าเจ้าก้วมีเลือดถ้ากงม่วงนะถ้า,าก,กงม่วงให้มีไว้จังนะจังหวะนะซอยก่อนไนอะ้เลยวฮ้าจะไปหามาแซมหลังบอลน,นังมันออกไ,ไหมบอลน,นัง นี่น้องนี่น้องเอามาซอยเป็นตอนนี้น้องไอตอนนี้น้อยกบีบนนาวขัดหนังบ้างมันนั่งออก่ะอนั่งออกหอมได้ไหมนั่ง No, no. cái lái này đẹp tôi này nói thật là nhanh nhanh ừ, nhỏ nhanh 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 Mình sẽ mình nhanh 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 ตอนสะซด,ดนี่แซ่บ mm hmm. พุดใด,ด,ด้พุดด้พออยากกินดิบกะก่อยแล้วกลับไปขัวเน้องพี่น้อง mm hmm. นี่บึงเนี่ยทางนี้นะสีพักเป็นตอนแล้วก็ต้มน้ำสดนอสเลข้างมองไปเรียบร้อยนี่นนมีองี้ยวป๊อ พี่น้องซอเรียบแล้วก็ใส่มนาะเ็ดตัใส่มือมบีอบแล้วกินก็คือันเองนะพี่น้องบีบมกหน้าใส่แล้วขัดน,นาส้มมันออกนะพี่น้องี่สห้าหมดแดงยี่สิบห้าอ่าพลาดะ้าเดี๋ยวสัมเมันสีสม้มหมดมึงหน้าจะน่อยนะหน่อยกบ,บยหจ กับพี่น้องสายนะสายพอดีอยีด้วพี่น้องนะสายร้ายสมแหงกินบาดได้เลยกินไม่ได้แม่หมอพูดเล้ว่าลุงปลาหัวนเปื่อยเลี้ยงลงอะไรนะน้อพี่น้องหัวปลาลง้ะพี่น้องตกใบนี่เอนนั้นใส่แล้ว พี่นอองผมดูกาเลนนะมีไงปลอกหนึสิไปห้าบุดแดงมาใส่ป่าเดียวนีไปเบิ้งนี่สวนมีไงเบิ้งพี่น้อกมองมีไงเบิ้งเ,เป็นแล้วเด้อนี่ส่ห้างหงบุดแดงใช่ขึ้นจองอันนี้ แม่สิบปรบบหรอ้าสิเกินเห็นแล้วพี่น้องห้างมุดแดงเที่ยวอะไรเที่ยวนะเบิ้งห้าสิปเกินปิดอ่ะนี่ปิดแดดสีแดงในอาเทียนม่อลงมาโอ้ยมันกระต๊กถือกันนี่เนะมีอยู่บ่อแหน่ที่ว่ามีไข่บ่อจักแล่มากคุณจีจ้าเบื่องนี้หะเออขึ้นนะแม่มันนี่คืนกูเขียนว่าได้ไหมคืน เอาไม้จอกับบอจอทั้งลมพี่จอเออเออพ่อพ่อพพไม่ชิม่ใครมันแม่ยั่งยังยั่งยังไม่เลยอ่ะใส่กันดุกวัเออเต็มดอกเต็มดองย่องนะแม่เอม่แม่วันนหน้าแน่กอบแมวสดๆจากต้นนี่เนาะ แม่อุ้ยขวนญโลกนี้มูได้กินนะเอาน้อยนึงก็เอาพี่เนาะมันไปเบิร์ตครูปน้าบ่ร์ตมันมีไข่ไข่มันก็ลายพี่ไข่มึงเนี่ยพี่เนาะปะพทษเะมุดครูปเอาพี่น้องแม่หเอาบุดยังใส่แล้วมาปัดนทรับอีกคือวันลายอยู่จ้ะพี่เนาะบุญแล้วมันไต่ออกเบิร์ตซัมมี่ก็เอาข้ามีมุกหน้าอยู่ ว่ายเงีกินไข่มนะคะตัวนั้นไม่มีไข่อยู่ยนะไข่ามาตุมใช่ไข่มันลงพร้อมได้ไหมเาเห็นอยู่เห็นแล้วขันน้ำสมมันเนาะเอากระตาเอาอ่านะเอาขู่ไปแง่เอามาตุ๋มใจอันนี้นะเอาทุ่งย่างได้ไหมนี่ใช่้าพอ่อวะพี่น้องขันเดือบเราอะไรก็ามาอันนี้หนึ่เอาไห ลาวเครื่องปรุงใส่เด้อพี่น้องข้าหอมได้ตอกมาละยังแม่ตุ๊กนะยังมีพี่น้องตงุง๊กหันหมดแกเบด้วยแม่หนิอ่ะนี่ผักหอมพันนะพี่น้องผักหอมพันกับเต้หาหูงแหละเพราะว่านเสร็จแล้วสีในตลาดมันส่อเลยกลไก่น้องไปลงตลาดใหญ่กันเลยบไปซื้อผักมา,กาลลางก็ได้พี่น้องผักอะ่ะ

ใสีหน่วขค่ะป่านนี้ใส่ย,ยาเป็นหน่วยอยู่แล้วใช่ไหมใส่ตกอ่ะเปรตตั้มนะนปรตตั้มใส่ลงไป,<ม>น,ปนี่เ็ดีวะพิปลนใส่ลงไป เขาครัวมันยังดีอยู่ได้ตัวน้อยดีนะพี่น้องคนเลยจา้าคนน้งตัวก่อนยังอาเปียนอัณะนจะัก็อหอมจ้าคนคนคนให้มันคานีอาณะจักรใส่ผ้าหอมลงไป จะละลายแล้วโอ้ซีสันตะกินเ,เด้อหององ้อมกับขัวดิอาชิ ข้าวะแ้าพี่น้องเอ้เบงซีสันนว่นวแหละนวนว่ะวันนว้ได้เป็นนวโลไซส์หยาเป็นนว่คุณได้เอฟซต่างหากท้างต้มกระซุกเรียบร้อยแวพี่น้องหินไบกตะเวนาพุยยบุญกลัวมากเลยจังกลิ่นนะเพราะว่าพุยยเบิ้กลัวยังเปนำพํายที่ผพาเบาๆตุมพยันเปื่อยมคน้องพี่น้องวันนี้สลักอ่ะสีแดงจบคลิปนอ้หินใบหซื้อนองพี่น้องหิไว้ตะเวน พันยาเป็นกวนมากเลยกินโลดเนาะพันยาเป็นกวนยิงคันละมาแต่ไปนำขั้วนะคนออกไปนําค้วแสแหละก็ไปซื้อปลาไให้มีเงาป๊อกเฮ็ดเนาะเฮ็ดกินไหวถ้ามาแล้วก็กินโลดเนาะพี่น้องหนำก็ท่าละอาบพี่น้องมือเนื่อชัวสูพังเสแหละไปซื้อซาเคียวกับซาอ่อนซื้อซาเคียวแล้วป้องไว้ในกระตายรถซาอ่อนเขาไปซื้อเครื่องไม่มีลิมานะพี่น้องออกมานะเสแหละเขาไปนำน้่งออกมาซาเคียวเสีย อากาซีมอากาซีมผู้เละอึกจ้องอึี่น้องบ่ได้กินจอดคือน้ำใจจ่อยสอ่อนมาทองมาจักสิหัวบ่จักสิหายหิวหนักนอีหิวหนาเพราะหิวหนักพี่น,อน,อน,นจจอ้อ,นนอง,อง,องโอเคเนาะพี่น้องวันนี้นะสะแลกซิได้จบคลิปแล้วไปพอวันใหมค่คลนะิปหน้าเนาะถาม,มาก,กะอย่าลืมกดไลคล์ก็แชร์กดติดตามพเพื่อเป็นกำลังใจใสแลกที่คลิปต่อไปในเดอ้อบ๊ายบายสวัสดี